Maybe จะยังไงฉันก็ไม่กล้าสักที ขอเป็นแบบนี้ตลอดไปแค่รักเขาครั้งเดียวก็ยังดี Iiwake Maybe
ระวังเชอไฮนินเพิ่มเวลาไลฟ์ไทยสด พี่เชอหนูไลฟ์ตอนสามทุ่มห้าสิบหกในเวลาที่ฝรั่งเศสนะ แต่ว่าหนูซื้อของมาฝากพี่เชอด้วย แล้วก็ซื้อของมาฝากแกงแกงกัปตันด้วย พี่มีทักมาว่าไปไหน ก็เลยบอกพี่มีว่าอยู่นี่มาไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกพี่มีไปว่าไม่ได้เอา blocking มาทำแหละ <laughs> แต่ว่าแบบวันก่อนหน้านี้หนูก่อนที่มาหนูก็เขียน blocking แบบว่ารัวๆไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็ได้หลายเพลงแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าแบ่งหน้าที่กับพี่มีว่า ก้อนนี้พี่มีเขียนก้อนนี้หนูเขียนอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มทำ blocking กันอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบว่าอะไรให้ทำใหม่ๆเยอะมาก แบบว่าที่เนี้ยมันก็ไม่ได้มีของฝากอะไรแบบขนาดนั้นนะทุกคน มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะเนาะ แบบมันก็มีแบบมันก็มีแหละ แต่ว่าแบบหนูก็ไม่รู้ว่าจะฝากทุกคนอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าส่วนมากแบบว่าวัฒนธรรมเขาเรียกวัฒนธรรมไหม เขาเรียกธรรมเนียม เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร เป็นการทำกันต่อเนื่องมา ก็คือแบบว่าจะมีขนมมาวางไว้ที่แบบว่าห้องกินข้าวอะไรเงี้ยข้างล่าง ชวนหัวไปญี่ปุ่นหน่อยก็ ฝากทุกคนณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ อยากไปญี่ปุ่นในฐานะที่แบบเป็น บี เอ็น เค สักครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็แค่รู้สึกว่าเออ ในฐานแบบอะไรแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆเหมือนสมัยก่อนแล้วอะไรเงี้ย ก็ส่วนมากก็น่าจะเป็นจากการโหวตเอาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ไม่เคยได้ไปญี่ปุ่นในฐานะที่แบบเป็น บี เอ็น เค เลยอะไรเงี้ย เล่าก่อนว่าจริงๆอ่ะหนูว่ารู้จักไม่ได้รู้จัก เอ เค บี มาก่อนใช่ไหม แต่ ครั้งล่าสุดที่หนูไปญี่ปุ่นอ่ะก็คือก่อนโควิดก่อนมาเป็น บี เอ็น เค ด้วยซ้ำ หนูเดินอยู่ที่ห้าแยกชิบูย่าแล้วหนูก็ได้ยินเพลง Heavy Rotation ค่ะ ซึ่งพอกลับมาไทยหนูก็เลยเพิ่งรู้ว่าออกมาเป็นเพลง ของแบบว่า เอ เค บี นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆอะ เราก็ใช้ชีวิตโดยที่แบบว่าได้ยิน เอ เค บี อยู่กับ เอ เค บี มาเยอะอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าอยากไปญี่ปุ่นแบบใน ในตอนที่เรารู้จักเขาแล้วอะไรเงี้ย ตอนที่เราเป็น part ในแบบ โฟร์ตี้เอท Group แล้วอะไรเงี้ย ใช่ ก็แต่เอาเท่าที่ทุกคนไหวนะคะ ไม่ต้องขูดรีดขูดเนื้อตัวเองนะคะ ก็เข้าใจได้ค่ะ ก็ถ้าใครอยากเห็นฮูปได้ลองไปทำงานที่ญี่ปุ่นก็ฝากด้วยละกันเนาะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากเห็นก็ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ ถ้าได้ไปญี่ปุ่นจะทำอะไรตอบแทนดี อยากให้ทำอะไรดี คือตอนแรกอะคิดไว้ว่าถ้าได้ไปญี่ปุ่นจะมาไลฟ์ทุกวันวันละสิบนาทีตอนอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็จริงๆก็อยากถ่าย vlog ของตัวเองมาให้ทุกคนเหมือนกัน เพราะว่าก็เกิดมาก็ยังไม่เคยถ่าย vlog ลงให้ใครดูมาก่อน ก็อาจจะมีทำนะคะ ตีลังกาหน้า theater ไปหนึ่ง เพราะทุกคนไม่เห็นหนูตีลังกามานานมากๆแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ตีลังกามานานมากๆแล้ว ก็ถือโอกาสนี้เลยละกันนะคะ ตีลังกาหน้า theater เอ เค บี จัดไปค่ะ ถ้าเกิดหนูได้ไปญี่ปุ่นจะตีลังกาหน้า theater เอ เค บี นะคะ อยากเห็นการเตรียมตัวไปจะถ่ายมาให้นะคะ ถ้าได้ไปจะถ่ายเตรียมตัวไปญี่ปุ่นยังไง เก็บกระเป๋ายังไง กับแพ็คของกลับบ้านยังไง สอนพี่ drift รถ เอ้ย ได้นะ vlog กับรุ่นพี่ ถ้าได้เจอรุ่นพี่ที่ เอ เค บี ก็จะลองขอดูไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะลองขอดู ถ่ายรูปเยอะๆ ถ้าได้ไปนะคะ <laughs> จะถ่ายรูปมาฝากทุกคนเยอะๆเลย แล้วก็ อืม พี่เชอร์ก็อยากไปใช่ไหม ก็จริงๆแล้วว่าหนูเคยจะไปญี่ปุ่นกับพี่เชอร์ตอนคอนนาจัง แต่ว่าไม่ได้ไป ก็ ก็แอบอยากไปญี่ปุ่นกับพี่เชอร์อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าในฐานะ member ก็พี่เชอร์น่าจะเป็นแบบว่าไปญี่ปุ่น แบบสิทธิ์ได้ไปญี่ปุ่น ในฐานะ member บี เอ็น เค ครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบอุ้ยมันดูเป็นอะไรที่แบบ special มาก ถ้าเราจะเป็นอีกหนึ่งคนในนั้นที่ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยเต้น First Rabbit at Theater เอ เค บี อุ้ย ตอนนี้มีหลายอันแล้วนะ มีหลายอันแล้วนะ แต่ว่าทุกคนที่ญี่ปุ่นมันมีเมนูหนึ่งที่หนูอยากกินมากๆ คือข้าวหน้าอูนิ on top เยอะๆ แต่แพงมาก แต่ว่าถูกกว่าที่ไทย แล้วก็มันให้เยอะมากแบบน่ากินมาก ขอเสนอ drift รถให้พี่เชอนั่งค่ะ <laughs> ถ้าหนูได้ไปญี่ปุ่น เฮ้ย เริ่มเลยบอ ถ้าหนูได้ไปญี่ปุ่นกับพี่เชอ หลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นกับพี่เชอ ถ้าหนูและพี่เชอได้ไปญี่ปุ่น ต้องมีหนูด้วยนะ <laughs> ได้ไปญี่ปุ่น หลังกลับมาจะพาพี่เชอไป drift รถ โดยที่ให้พี่เชอนั่งข้างๆ แล้วหนูเป็นคนขับค่ะ <laughs> ไม่ถามพี่เชอด้วย แต่ว่า <laughs> ถ่าย vlog พาพี่เชอไปนั่ง drift รถ <laughs> เคยขับรถให้พี่เชอนั่ง ยังไม่ถามพี่เชอด้วย <laughs> หนูเคยขับรถให้พี่เชอนั่งแล้วพี่เชอดูทรงจะไม่กลัวเวลาหนูขับรถเลย ก็งงเหมือนกันน่าแบบนี่ <laughs> เหมือนไปกันแล้วพี่เชอ เดี๋ยวต้องไปถามความสมัครใจของพี่เชอก่อนนะคะ แต่ว่าก็จริงๆก็อยากแบบพาพี่เชอไป drift มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยอุ้ยแต่ว่าสอนพี่เชอ drift เหรอ <laughs> ถ้าเปิดเพลงโตเกียวดริฟต์ด้วย พี่เชอบอกฉันไม่เกี่ยว <laughs> จากพี่เชอนั่งเลย สรุปพรุ่งนี้พี่เชออะไรมา แก ฉัน ฉันเหรอ <laughs> ไม่ปรึกษาพี่เชอเลย <laughs> เอ้ยแต่พี่เชอน่าจะ เอ้ยจริงๆไปนั่งในนั้นไม่น่ากลัวนะทุกคน มันจะแบบเป็น feel เล่นเครื่องเล่นแต่ว่าไม่น่ากลัวเท่าเล่นเครื่องเล่น เข้าใจ feel ไหมเชออยู่ตรงนี้เชื่อไหม <laughs> ล่าสุดหนูก็เจอแบบว่าทวิตเตอร์หนึ่งค่ะ แล้วแบบว่ามันลงแบบอันนึงแล้วแบบนึกถึงพี่เชอร์ก็เลยส่งไปให้พี่เชอร์ดูในไลน์ว่าแบบเฮ้ยพี่เชอร์เห็นแล้วนึกถึงพี่เชอร์เลย คือแบบน่ารักมาก อืม
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.